ค่ะ สวัสดี FC แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยาก็มีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขปูขาวนะคะงวดที่ผ่านมานี่ FC ทางจังหวัดขอนแก่นอำเภอแว้งน้อยนะคะ แม่เพิ่นโชคดีกับแนวทางของปูขาวนะคะ เพิ่นเห็นเลขสามโตตรงตรงๆนะคะห้าสามศูนย์เพิ่นโชคดีเป็นแสนนะคะ เพิ่นบอกว่าเพิ่นได้สองงวดแล้วนะคะ งวดนี้เพิ่นก็เห็นแล้วนะคะ เพิ่นเห็นแล้วเพิ่นจะเห็นเป็นโตใดนะคะนนทิยาจะขอสัมภาษณ์เพิ่นผ่านปล่อยทางคลิปนะคะ อัดคลิปนะคะให้พ่อแม่พี่น้อง FC ฟังนำกันว่าเพิ่นเห็นโตใดเพิ่นโชคดีกับปูขาวทั้งๆที่เพิ่นบ่ได้มาด้วยตัวเองนะคะนนทิยาเป็นคนทายทำเพิ่นนั่งอยู่บ้านเพิ่นสามารถส่องเห็นเลขสามโตนะคะ เพิ่นก็โชคดีไปงวดนี้เพิ่นบอกว่าเพิ่นเห็นแล้วเป็นเลขสองโตนะคะ จะเป็นโตได้จะหายไปฟังเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับแม่ จังหวัดขอนแก่นอำเภอแว้งน้อยนะคะ ไปฟังน้ำกันเลยค่ะ
ฮัลโหลจ้า
แม่หวัดดีค่ะ
จ้า
แม่แม่นอนไป
พอท่านนอนของก็อาบน้ำแล้วจ้า
นนทิยาโทรมารบกวนบอ
บอจ้าบ่เป็นหยังเป็นหยัง
อัน
ถามเด็กสิ
อุ้ยแม่จะมาเว้าถือใจแท้ หนูก็อยู่กับลุงเฮงแหละค่ะ ไปถ่ายคลิปโหนตามา
โอ้
FC เพิ่นอยากรู้ไหมคะว่าแม่น่ะเป็นคนดวงดีโชคดีหนูถ่ายคลิปปูขาวอยู่บ้านหนู แม่นั่งอยู่บ้านอยู่อำเภอแวงน้อยจังหวัดขอนแก่นแม่สามารถเห็นเลขสามตัวถือสองงวดซ้อนแม่นบ่ค่ะแม่นความจริงบ่
อันคืองวดอันสามศูนย์นั่นที่เพิ่นบอกข้างล่างเนี่ยจ้ะแม่น
ค่ะ
กับกับสี่ห้าสามศูนย์วังวังวังหันละ
ค่ะ
อันของเบิ่งน้ำปูขาวนี่ล่ะหมอเจ้าแย้งเบิ่งเนาะ
งวด ค่ะ ค่ะ
อืม
บัดนี้วังวันที่สิบเจ็ดวันผ่านหมอเจ้าก็แย้งอีกกับมันนี่ก็พอยอดวอนเนาะเลาะเลาะทองอันนั้นอันนั้นแล้วเพิ่นก็ไปแย้งเนาะอันเห็นสามศูนย์อยู่บะไลเด้บ่รู้ว่าสิคือคือมาถือข้างเห็นสามศูนย์ตัวเก่านะอยู่บะไลข้างขัวเพิ่นนะ
ค่ะ ค่ะ
นั่งว่าฉันจะซื้อสามศูนย์ไว้บ่นักล่างนั่นแหละว่าว่าหันมันออกบนแล้วได้ซื้อไว้ข้างล่าง
คุณ คุณแม่เบิ่งผ่านโทรศัพท์นี่บ่ครับ
จ้าหมดเจ้าเพิ่นเพิ่นแง้งอยู่วงภูขาวอยู่ในดอนปูตายหมดเจ้าแม่บ้านอาวิจิตรหนองแวงม่วงนั่นมันบ่
อืม
แม่นค่ะ แม่
นั่นละ
แม่งวดใดที่แม่ได้แสนกว่า
โอ้ได้แสนกว่าสองงวดอันงวดสามศูนย์ล่างกับงวดห้าสามศูนย์บนนี่แหละจ้า
อืมงวดหาสัก
ยังว่าแต่ยังว่าอันเป็นยังบุญน้ำคุณน้ำเพิ่นอยู่อัน
ป๊าดงวดที่ผ่านมานี่เห็นหาสามศูนย์สามโตเลยติแม่
อันเห็นสามศูนย์อยู่อะมองอันอันข้างๆกีตะแล่เพิ่นนาบ่ได้เห็นหาหาอยู่บาไลเออตัวหนึ่งมันเป็นมัวมัวหาหาบัดตัวหาตัวหนึ่งชัดชัดเออก็เลยให้หมู่เพิ่นเบิ่งเนาะหมู่เพิ่นก็ว่าก็ซื้อหาหากับสามศูนย์ไม่โลดพะนะ
อืม จ้า
บัดนี้ฉันเลยว่าอันเอ้าแตะเก่าเพิ่นคือบ่เคยให้อันหลายตัวปานนี้ฉันเลยเอาหาลงมาใส่สามศูนย์ลองเบิ่ง
อืม
เออยังว่าเป็นยังบุญยังคุณดีใจว่าฉันบ่เคยถือเลขสามตัวเชื่อหั่นดอก
ป๊
คุณแม่ได้หลายเป็นไหนครับมึงหัน
โอ้วังหันอัน
ห้าสามศูนย์
ฉันว่าซื้อหลายเนาะวังหันน่ะก็เลยได้หักการซื้อหักหยังออกแล้วได้แสนอยู่จ้าได้ใส่หนีอยู่ยังวะ
อ๋อบ่ได้หลายบ่ได้บ่ได้หลายได้แสนหนึ่งเนาะ
ได้แสน
อันยังว่าได้ใส่หนีเพิ่น
อืม
อืม
<laughs> หนีหลาย
อืม
ยังมาเป็นยังบุญยังคุณนั่นบ่มีหม่องสิไปสิมาอันเอาขันหาไปขออยู่พระประธานวัดบ้านเจ้าของแบบเนี้ยก็มีมีพระประธานคือกันเนาะก็
จ้า
ครับ
เลยว่าปู่เอ้ยอันอันอยู่พุ่นกะอันอันองค์เดียวกันอยู่พี่กับองค์เดียวกันละให้ผู้ขาเพิ่งพาบารมีในเถิดก็บ่มีลูกไปนอกคือเพิ่นบ้านคือเมียงเพิ่นเลยวาจั่งซี้นะอันก็ให้ถือเลขถือเบอร์น้ำเพิ่นในเถิดหั่นดอกคันสั่นก็ให้ลูกหลาน มีคนมาซื้อให้ซื้อหน้าให้เนี่ยว่าวางสิล่ะบ่มีความมาหลายอันนี้ก็เลยเห็นก็เลยเห็นเลยซื้อน้ำเพิ่นก็ยังว่าเพิ่นซอยยังว่าเป็นยังบุญยังคุณหลาย
อืม
บ้านบ้านเลี้ยงเพิ่นก็ซื้อน้ำอยู่นี่เพิ่นซื้อน้ำเพิ่นก็ถืออยู่อันงวดนี้ก็บ่ก็สิเพิ่นก็สิบ่ให้อยู่ดื้อคือเพิ่นคือให้เห็นจังซั่นซิ
อืม
เอาคือเป็นเลขตัวเก่าเถอะล่ะเฮ้ยคุณแม่
ยังว่าก็ว่าเอาปูคือให้ตัวเก่าเนาะไปกับเราให้ตัวเก่าก็ซื้อตามเราให้นั่นเด้ว่านะ
แม่เราสินสินสุดท้ายที่หนูไปถ่ายวันที่ยี่สิบห้าที่ผ่านมาแม่เห็นตัวใด
โอ้ยแม่นแม่นฉันได้เบิ่งอยู่ฉันเงี้ยงหาอยู่ฉันบ่เห็น
อืม
เออที่เจ้าว่าน่ะแม่แว้งน้อยเห็นตัวไหนเนาะบอกอันอันเก็บที่น้ำกันแน่งที่ไหนมันบ่เห็นก็เลยบ่ได้บอก
อืม
ก็เห็นแตะพุ่นล่ะแตะสินวันที่ที่เจ็ดที่เจ้าไปอันก็พอหยัดวันไปแง้งพุ่นล่ะ
ค่ะ
ก็ซื้อลองเบิ่นกับเพิ่นให้จังซั่นก็ซื้อเนาะห้าบุญบารมีเพิ่นให้อีกจังซี่นะ
แม่คิดว่าแม่ว่ามันออกบนแล้วงวดนี้แม่สิเน้นล่างบ่ค่ะ
แม่นฉันเลยเน้นลางสิว่าเพิ่นออกบนว่าหันห้าเพิ่นมาลางเนาะสินะ
อืม ก็เที่ยวสลับกันเนาะคุณแม่เนาะ
แม่นบัดนี้ถ้าบ่นำมันนายกเพิ่นก็บ่ทันได้เรียกได้จังซี่นะบ่มันปูแล้วสิหลิงเห็นเด้อซั่นเด้ว่า
อืม
อืม
น่ะเด้ ก็ซื้อตามเพิ่นเห็นนั่นแหล้วเห็นก็ซื้อตามนั่นแหล้วห้าบุญบารมีเฮามีก็สิบ่ถือน้ำเพิ่นอีกอยู่เด้อซั่นเด้
อื
ถ้าเที่ยวมีบุญเนาะแม่เนาะ
ก็
ม
แม่นก็จะพากันซื้อหลายซั่นตัวก็หาบุญเท่าหน่อยเฮาก็ซื้อตามบุญเท่าหน่อยไปซั่นตัว
แม่ หนูหนูโทรคุยกับแม่อยู่นี่หนูตั้งกล้อง เพื่อว่าอยากขออนุญาตแม่เอาแบ่งปัน FC ในเด้อค่ะ
โอ้ยบ่เป็นหยังเออหาเพิ่นหมู่ผู้ใดเพิ่นเสียก็ให้เพิ่นซื้อนำจังซี่นะ
อืม
อืม
สรุปว่าแม่งวดนี้แม่ก็ยืนยันว่าแม่เห็นตั้งแต่ศีลแรกสามศูนย์มันบ่ค่ะ
จ้าจ้าอันเออศีลนั่นล่ะศีลที่วันที่17ที่เจ้าไปแย้งมึงแหมนั่นล่ะ
ค่ะศีลวันที่สิบเจ็ดมันตองวดเลย
จ้ามันต่องวดเลยก็เห็น30อันบ่บ่แม่นอยู่หม่องที่วังหัน530เด้อยู่อยู่อีกหม่องหนึงจ้า
ค่ะ อืม
อันนั้นยังว่าบอกเพิ่นซื้อลองเบิ่งตัวห้าอันเป็นยังบุญก็จะพากันซื้อหลายตัว
ค่ะ
จ้า
แม่มั่นใจว่ามันออกบนแล้วงวดนี้น่าจะเป็นล่างแม่ก็เลยสิเน้นล่างบ่ค่ะ
ฉันจ้าฉันซื้อลอตเตอรี่ไปหลายใบแล้วเด้30นะ
ซื้อแล้วฝันดีบ่
ว่าแต่แม่นแต่ว่าเห็นฝันนั่นหยังเด้แต่ฝันธรรมดานะขันหมายถึงขันตะเกาเนี่ยขันฉันว่า ฝันว่าจะไปเขียนห้องน้ำไปขี่ไปเหี่ยวที่ฉันสิเสียเงิน
จ้า
บัดนี้ซื้อไว้แล้วก็ว่าคือบ่ฝันว่าขี่ว่าเหี่ยวจักเสียสติ
อืม
อ่ะแล้วงวดที่ผ่านมาแม่ถือเลขเป็นแสนแม่ฝันว่าจังใดค่ะ แม่ซื้อ
ฝันว่าเขาเหลียงเต็มหน้าจ้ะ
อื
อื
ยังว่า
ม
ม
พอเขาเหลียงเออเต็มห่วยเต็มหน้าเนี่ย
คือมาฝันดีฮะแก
อืม คันฝันจังซั่นก็เลขเข้ารถแล้วเนาะคุณแม่เนาะ
ยังว่า อันแต่ว่างวดนี้ก็บ่ทันเห็นฝันร้ายหยังดอกก็ธรรมดานะ
อืม
อื
ก็ก็ซื้อลองเบิ่งก็จะซื้อหลายซั่นตัว
ม งวดที่ผ่านมาได้หาสามศูนย์เลยเป็นแสนเลย
แม่น เอ้าเพิ่นก็เป็นองค์พระประธานเนาะก็เสียเพิ่นอยู่เดิ
อืม
เออ ปกติแล้วคันเพิ่นบ่ให้เฮาว่าเจ้าแง้งใส่ฉันก็บ่เห็นเด้บ่เห็นจักตูเด้มันแง้งค่อยๆแง้งก็บ่เห็นคือเก่า
อืม
ครับ
งวดอันสินที่สุดท้ายนี่โค้งสุดท้ายโนนทิยามันก็ซ่องโดนบ่ได้ยุ่งก็หลายหลายแม่
แม่นแม่นเจ้าก็ว่ายุ่งหลายเนาะกะท้องหาน้ำเจ้าอยู่ทางบ่เห็น
พอยอดว่อนก็ใส่เสื้อล่มไปคุ้มหัวคุ้มหน้าคุ้มตาเพิ่นว่ามันผู้ใดผู้แล้วเปลี่ยนหน้ามาซะได้บุล่ะเพิ่นบ่อยากอันนี้นะ
เอ้าบัดนี้อันอันบ่ก็สิบ่โชคอยู่เด้อฮะ
ที่ว่าปิงปองอะได้ 37 กับ
อันเพิ่นหมู่เพิ่นอันหมู่เพิ่นก็ฝันเกี่ยวอยู่เด้
คะ
หมู่เพิ่นฝันเกี่ยวเฮียนกันว่าไฟไหม้เฮียนพะนะสิบ่ฮอดสิบ่ถือเลขอยู่ติหึ
เอ้า เฮียนแม่เลขบ้านตัวใดค่ะ
บ้านเลขที่12ฉันก็ซื้อว่า12กับ30นี่ล่ะ
อื
อืม
เออ 12ก็
ม
บ้านเลขที่สิบสองนะแม่เนาะ
เลยซื้อบนซะดิ นั่น30ก็เลยซื้อล่างสินะน่ะนักล่างสินะ
เลขบ้าน เลขบ้านสิบสอง
ฝัน ฝันว่าไฟไหม้เฮียนแม่บอกครับ
อันผู้อื่นแบบเนี้ยบ้านเดียวกันนั่นล่ะเพิ่นฝันว่าไฟไหม้เฮียนพะนะก็สิบ่โชคอยู่ซะดิ
อ๋อ ไม่คืออยู่ดีคุณแม่
เพิ่นเคยฝันแม่นบ่ค่ะ
นั่นแหละ เออผู้นั้นเพิ่นก็เคยฝันแม่นอยู่เด้
อื
ผู้ผู้เพิ่นฝันก็ได้
ม
อยู่บ้านเดียวกันหั่นล่ะ
สรุปว่ามีส่ำนี้แม่นบ่ค่ะ
จ้ามีเท่านั้นล่ะเพิ่นน่ะที่ที่ฉันซื้อไว้
เลขบ้านนี่เป็นบ้านเลขบ้านสิบสองนี่หมู่หยังก่อแม่
นโมหาจ้ะ
อ๋อ หมู่ห้า
เลขที่สิบสอง
ก็ซื้อสองตัวซ้ำนี่หลายจะไปซื้อหลายๆมันสิเบิดหลาย
หนูเขียน
แต่ซื้อกันซื้อหน่อยๆมันก็ติดดอกกันมันถือ
ครับคันสิถือซื้อโต๊ะเดียวก็ถือเนาะแม่เนาะ
แม่น
หนูเขียนสิบสองทับหาเลยกระดาษหนูบ่พอเป็นเลขบ้านที่เขาเจ้าฝันว่าไฟไหม้บ้านแม่เป็นเลขบ้าน
แม่น ก็งวดนี้อะจ้าเพิ่นเพิ่นฝันมาเมื่อวานก่อนนี่จ้าแม่น
เลขบ้านแม่น่ะเป็นบ้านเลขที่หนึ่งสองหมู่หาแต่ว่านนทิยาเขียนหนึ่งสองทับหาแต่ว่าเลขโตวที่แม่เห็นอยู่กับองค์ปู่ขาวจริง
จ้า
ๆ เห็นแค่เลขสองตัว
แม่น ก็เห็น 30คักๆนี่ล่ะก็เอาให้หมู่เพิ่นเบิ่งอยู่เด้เพิ่นก็เห็น30อยู่พะนะ
อื
อืมครับ
ม
เราหาเป็นหยังบุญหยังคุณเออเพิ่นก็เป็นพระประธานเนาะเพิ่นก็สิบ่
ค่ะ
ตัวต้มลูกหลานติ
งวดที่ผ่านมานี่ ถูกสามตัวตรงๆได้เป็นแสน
จ้า
งวดนี้เห็นสามศูนย์สองตัวหางเดียวมันบ่ค่ะแม่
จ้า
หลังจากซื้อเลขไว้แล้ว คนข้างบ้านฝันว่าไฟไหม้เฮือนแม่
แม่นแม่นจ้ะ
เป็นเลขบ้านหนึ่งสองหมู่ห้า
แม่นว่าเพิ่นว่าเอ้าว่ามันสิถูกเลขหลายถึงเพิ่นน่ะมันบอกแต่คน30
อื
30อยู่ว่าซั่นติก็
ม ก็บ่แน่แน่เนาะแม่เนาะ
เบิ่งไป ลองซื้อลองเบิ่ง
เพื่อได้โชคได้ลาภอ้าวขอบคุณแม่หลาย ๆ เด้อค่ะ ที่ให้แนวทางวันนี้ก็ขอให้แม่โชคดีกับแนวทางของปู่ขาวนะคะ
จ้า สาธุจ้า
ให้แม่โชคดีอีกให้ได้อีกเป็นหลายๆแสนนะแม่เด้อ
สาธุจ้าให้
ค่ะ
ทุกคนทุก
สาธุคร
ขอบคุณค่ะสวัสั
คนหั่นล่ะจ้า
บ
ดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับผม
จ้า